พี่ไฟว่าตำเหลาที่มันเป็นเส้นๆน่ะ
อ๋อเหลาเส้นทำหมูยอเป็นเส้นเนาะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะ
ใช่อร่อย
ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ย
ใช่
เราจะทำเป็นเส้นเล็กนะคะ
แล้วไอ อันนี้เป็นเส้นเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนะ
อันนี้คือหมูยอพริกไทยดำ
พริกไทยดำนี่
ห่อนนี่ดีเด้
ห่อนี้หลีเด้อออกจากเตาอีหลี
โอ้ได้บอกเรียนนี่เลย มันก่อนไปเจออยู่กันอยู่หน้าห้างใช่ไหม
นะ ไปทำอะไรนะน้องนนท์ไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
อ๋อไปจอบผู้สาวหมอลำครับ
โอ้ยอีกแล้วไม่แต่ไปจับผู้สาวหมอลามเดี๋ยวผู้สาวหมูยอเขาก็น้อยใจกันหรอก
อีกแล้ว เออ
โอ้ยเป็นจะแสบแห้งเด้อนี่ฮอนๆเด้อนี่เด้อ
เออเบิ่งหมูอันนี้คือพริกไทยดำนะครับสูตรนุ่มแน่นเด้งอันนี้ออกจากเตา
อืม
อ่อนอ่อนนุ่มๆแบบนี้พอออกจากเตา
อืม
ลูกค้าชอบเลยตัวนี้มันเป็นต้นตำรับ
ใช่
พริกไทยดำ
อร่อยนะคะพริกไทยดำเนี่ย
อืม เอาไปทำเป็นตำเหลาแบบนี้เนาะ
ใช่
รอดูนะ ส้มตำร้านนี้แล้วเด็ดแห้งอีเหลียบ อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรนะครับพี่คุณ
เป็นเหล่าหมูยอเส้นสั้นนะรอบนี้
อันนี้เส้นสั้น
น้องนนท์เอาลงเลย
ผมเลยเนาะอันนี้ผมมีส่วนร่วมแล้วนะ
<laughs>
โอ้พระเจ้าจอร์จ
น่าทานมากเลย
เป็นตาเซียมมากน้ำลายแตกเลย
ถ้ามีเวลาก็สิหั่นเสร็จหน่อยก็หนีอยู่เด้อพอดีเขาตื่นเต้นผู้บ่าวเพิ่นมายืนน้ำนะวันนี้
อื
โอ้ย
อันนี้ครึ่งแท่งนะครับ
อันนี้ครึ่งแท่งนะคะทานได้หลายคนเลยนะเนี่ยของแสบไม่ว่าดังผมเนี่ย
อืม ต้องแซ่บอยู่แล้วอันนี้เป็นร้านประจำมิลีนะครับชื่อร้านว่าส้มตำนางโชว์อยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจวารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับผู้ใดผ่านมาอย่าลืมเด้อ
ลองชิมดูอร่อยไหมคะ
อันดับแรกขอซดน้ำก่อน รสนี้เลย อันนี้หมูยอ อร่อย
ยิ่งใหม่ๆยิ่งอร่อยนะคะหมูยอ
แล้วหมูยอคือนุ่ม
มันกลมกล่อมนะคะหมูยอ
จริงๆคือหมูยออร่อยแล้วเจอความแซ่บของแม่ค้าเข้าไปตอนนี้มีโปรอยู่ที่ผมกับพี่ฝ้ายจัด
ใช่ อือฮะ
2แท่งคือ1กิโลเราจะให้อีกเป็น3แท่งเซตเนี้ย3แท่งแล้วก็มีน้ำยำด้วยบางคนแบบว่าทำส้มตำแบบพี่กุลไม่เป็นอะไรเงี้ยไปหอย่
ใช
ทำเป็นน้ำจิ้มน้ำยำได้นะครับ3แท่ง1กิโลครึ่ง
เผื่อไปปิกนิกนะคะไม่ต้องเตรียมครกเตรียมสากไปค่ะเอาแต่มีดไปราดน้ำยำทานได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมถ้าใครแบบมาถึงอุบลแล้วอย่าลืมแวะมาวารินส้มตำนางโชว์นะผมบอกแล้วก็ถามหาหมูยอกับพี่กุลนะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> มาแซ่บๆพี่กุลอร่อยมาก อันนี้ว่าได้ย่องกันนี่ดีนะเพราะเวลามันส้มตำประจำอยู่แล้ว
ใช่น้องมาทานประจำ